พายเรือไปเรือ
พายเรือพาย ไปหา
บักบัก
บอกบอกยายเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนปวดขา แป๊บนึง
ทำไมแบบ
โอ้ยก็ยายนั่งเก้าอี้นี้มันไม่ดี แป๊บนึง
ทำไมแบบ
โอ้ยก็ยายนั่งเก้าอี้นี้มันไม่ดี
สรุปเก้าอี้ไม่ดีใช่ไหมคะคุณยายหนิง ไม่ใช่น้ำหนักของน้องเกลใช่ไหมที่คุณยายหนิงปวดขานะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและสุดอบอุ่นอีกแล้วนะคะ ระหว่างคุณยายหนิงกับน้องเกลค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานก็นั่งตักคุณยายไปแล้วนะคะ ไม่ยอมลงด้วย ครั้งนี้ก็อีกแล้วล่ะค่ะ โดยทางคุณยายหนิงก็ได้อัปเดตนะคะ ระหว่างคุณยายหนิงกับน้องเกลค่ะ ตื่นมาน้องเกลก็วิ่งหาคุณยายเลยนะคะ แล้วก็ขอนั่งตักคุณยายค่ะ อยากเล่นกับยายหนิงค่ะ เป็นโมเมนต์สุดน่ารักที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนค่ะ
เนี่ยเอาขึ้นมานั่งบนนี้ขึ้นมา เอาแก้วจะพายเรือไปไหน
พายเรือไปหา
ไปหา
บักบัก
บอกบอก ด็อกกี้บอกบอกโอเค
ของยาย พายเรือไปเรือ
พายเรือพายเรือพายเรือเรือเรือ
ตอนนี้ที่ตัก
กรีดทำไมอ่ะจะกรีดทำไมเนี่ย โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนยายเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนปวดขา แป๊บนึง
ทำไมแบบ
แป๊บนึง
ทำไมแบบ
แป๊บนึง
ทำไมแบบ
โอ้ยก็ยายนั่งเก้าอี้นี้มันไม่ดี เก้าอี้ใครมา โอ้มาแล้วพี่พากับพี่สายมาแล้ว ตื่นแล้ว
โมเมนต์คุณยายคุณหลานน่ารักจริงๆค่ะ แต่ถ้าจะให้น้องเกลนั่งตักคุณย่าก็คงไม่ไหวนะคะ สงสารคุณย่าค่ะทุกคน น้องเกลของเราดูแฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่น น่าจะเพราะว่าอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณย่าและคุณยายด้วยค่ะ แต่พี่ๆ FC ทางนี้ก็ไม่ลืมนะคะ ภารกิจทวงคืนเสื้อให้มอสค่ะทุกคนค่ะ เวลาที่คุณแม่ชมนะคะ ลงโมเมนต์น่ารักนะคะ ก็จะมีคนไปคอมเมนต์นะคะ พี่ๆคอมเมนต์ทวงคืนเสื้อให้มอสได้น่ารักมากๆ อย่างเช่น น้องซื้อเสื้อให้มอสยัง แล้วก็บางคนก็บอกว่าน้องเกลอย่าลืมเสื้อตัวเล็กเสื้อตัวใหญ่ของมอสด้วยนะคะ เป็นการทวงคืนเสื้อให้มอสแบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนนะคะก็บอกว่าน้องอย่าลืมเสื้อมอสนะ เหมือนเป็นภารกิจที่พี่ๆ FC ช่วยกันทำเลยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ต้องรอน้องเกลของเรากลับมาก่อนนะคะ ทุกคนว่าจะได้เสื้อตัวเล็กตัวใหญ่มาหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ
ก็อีกอะไรใครมา โอ้ มาแล้วพี่พากับพี่สายมาแล้ว ตื่นแล้ว